คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Winner Bet แปดแปด อี พี ที่สอง สองขีดสี่ สองทับสี่ป่ะวะ ครั้งที่แล้วเมื่อวานเราลบไปนะ ครั้งนี้ก็ไปกันต่อครับ งบ สองพันห้าร้อย เหลือ สองพันห้าร้อย ตอนนี้ พันไปแสน เบ็ดยี่สิบ จึกจึก ขาดหนึ่งตัว เออ ร้อยซาวมา อือหือนึกว่าใช่ ไอ้สอง มีคนงงนะ สงสัยว่าไอ้สองเป็นใคร ผมจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูหนังเรื่องอะไรสักอย่างนะคอมแสดงอ่ะ กับโกติอ่ะ เออ นั่นแหละ แล้วมันเลยติดหู อะไร โอ้ สองตัวบอยนะ เพื่อ เฮ้ย โอ้โห มันเป็นวายครับ ก็นึกว่าเข้าแล้ว อืม อย่าบอกว่ามันจบที่นี่นะ โอ้ย ไม่ใช่อีก ไม่โดนอีก <coughs> หืม พันหนึ่งแล้วนะ เออ เออ อะไรของมึงเนี่ย ยิงอะไรเนี่ย เฮ้ย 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 เหลือพันสามแล้วครับ อืม สามตัวสักทีเหรอวะ scatter เลือกเกมผิดวะเนี่ย โอเคมาแล้ว โอ้ยดีๆนะดีๆนะ ไป พันไปแสน มาสองโอเค ข้างหน้าข้างหน้านั่นแหละมาอีกครับ ชวนเพื่อนมาเยอะๆชวนเพื่อนมาเยอะๆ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 สามตัวโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า ต้องแตกแล้วต้องแตกแล้วอีกหกรอบเหลือๆนะ ห้าเจ็ดศูนย์ครับ ชวนเพื่อนมาอีกเยอะๆเยอะๆเยอะๆอืมกำปั้น กำปั้นไปดิกำปั้นไปดิ ห้าเจ็ดห้า เอาว่ะ มาอีกมาอีก รีบจบไปไหน เอาเพื่อนมาอีกเอาเพื่อนมาอีกครับ วาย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 โอ้โห ถึงพันป่ะ ถึงพันป่ะ เออโอ้โหพันหนึ่งพอดีเลย สามรอบครับมา นึกว่าจะเลือกเกมผิดซะแล้ว เอ้ยแต่นักมวยไม่มาอีกเลยว่ะ หกร้อยครับผม รอบสุดท้าย จัดไป จัดไป สองร้อยเท่าโดยประมาณ สองร้อยสิบเท่า โอเคใกล้ความจริงละพันไปแสน มา ห้าพันสองร้อย แล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ